รู้แล้วอึ้งหนักมาก สาวรุ่นใหญ่ที่ติดตามแอนโทเนียคนนี้คือใคร ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานที่ผ่านมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเหล่าแฟนคลับ แฟนนางงาม ต่างเดินทางมารับแอนโทเนียโพซิ้วที่คว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทยเป็นอย่างมาก โดยแอนโทเนียปรากฏตัวในชุดไทยจักรี นอกจากนี้ยังมีภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ได้จัดขบวนรถโรลส์รอยซ์เปิดประทุนสีน้ำเงิน รุ่นโรลส์รอยซ์ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง Silver Doll Convertible ลักประทับ ทะเบียน งองูลอลิง หนึ่งสอง ออกเดินทางจากท้องฟ้าจำลอง เอกมัย ทองหล่อ พร้อมพงษ์ไปที่อุทยานเบญจสิริ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่สำคัญของถนนสุขุมวิท และอีกหนึ่งคนที่ทำให้หลายคนสงสัยไม่น้อยว่าเธอคือใคร เพราะเห็นตามประกบแอนโทเนียตั้งแต่อยู่ในสนามบิน สาวรุ่นใหญ่คนนี้ที่แท้ก็คือแม่แอ๊วสุภลักษณ์ อัมพุทธ ประธานกรรมการบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปและ เอ็ม District เจ้าของเดอะมอลล์ เอ็มโพเรียม เอ็มคอร์เทีย และเจ้าของห้าง เอ็มสเฟียร์ ที่กำลังจะเปิดใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งเชิญแอนโทเนียไปเปิดห้างด้วย ทั้งยังเป็นผู้ร่วมทุนกับสยามพิวัตรเปิดห้างสยามพารากอน แม่แอ๋วสุภลักษณ์เป็นแม่งานจัดขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เพื่อต้อนรับแอนโทเนียกลับประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นสปอนเซอร์ เอ็ม ยู ที ปีนี้ด้วย จากข้อมูลนิตยสารฟลอปฉบับภาษาไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่แอ๋วสุภลักษณ์เป็นเศรษฐีนีที่มีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เป็นลำดับที่ สิบห้า ของไทย